สวัสดีครับก็จะมาตอบคำถามเมนนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นงานไม้นะครับ ไม่ใช่พลาสติกเนาะเป็นไม้ครับดูด้านในเป็นแบบนี้ ขอให้ดู ประมาณนี้งานโดยรวมนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะ สำหรับราคานี้ เสียงเป็นยังไง มาแนะนำอุปกรณ์เพิ่มเติมตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น tuner นะครับ มี chromatic นะครับ เบส ukulele นะครับไวโอลิน แล้วก็กีตาร์นะครับ เวลาตั้งนะครับ ก็เลือกไปที่ ukulele ครับ แล้วก็ดีด สายหนึ่งก็จะเป็น A นะครับ A 2นะครับก็จะเป็น E 3นะครับเป็น C นะครับ ถ้าไม่ได้ก็บิดให้มันเป็นสีเขียวแค่นั้น ง่ายๆครับกีตาร์ก็ทำเช่นกัน เลือกไปที่กีตาร์ก่อนนะครับ แล้วก็ดีดเนี่ยครับมันก็ขึ้นแบบนี้ สายหนึ่งสาย E นะครับ ถ้าไม่ได้ก็บิดให้เป็นสีเขียวแค่นั้นครับ ประมาณนี้ ใช้งานไม่ยากครับ ชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ มี ถ่านมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ แบตเตอรี่หรือถ่านจะเป็นแบบนี้ เผื่อใครสนใจก็สามารถกดสั่งตามได้นะครับ ราคาไม่แพงเลย